ครับสวัสดีครับอยู่กับผมนะครับหนุ่มอีสานบ้านโนนแคนวันนี้เราจะพามาดูรถไถ ดัดแปลงนะครับรถไถจาก
เดินตามดัดแปลง
รถไถเดินตามมาเป็นรถไถนั่งขับนะครับวันนี้เราจะมาดูกันนะครับกับ ปู่คนเปิดโลกนะครับ ของช่างแดงนะครับ วันนี้อยู่ที่บ้านโนนแคนนะครับตำบลเวียงสาดอำเภอพยัคฆ์นะครับ
ครับ เนี่ยของใหม่เลยเนี่ยเบาะสั่งมาใหม่เลยนี่
เบาะใหม่นะครับ เบาะใหม่นะครับอะไร
อะไร อะไรสำคัญอยู่ตัวนี้
ครับ
คานหน้านี่คานหน้า
คานหน้านะครับ
เราไม่สร้างขึ้นเอง เราใช้ของเก่าจากญี่ปุ่น
เป็นจากเครื่อง
จากรถคูโบต้าญี่ปุ่นเนี่ย
L
L 2000
L 2000
เนี่ยไอ้คานตัวเนี้ยคานของคูโบต้า L 2000เป็นรถนอกรถญี่ปุ่น
โอ้
เนี่ย
อะไรอะไรอะไรเก่านอกญี่ปุ่นนะครับ
แล้วเวลา maintenance ซ่อมบำรุง ถ้าบูชสึกเนี่ยเราเปลี่ยนได้ เนี่ยเปลี่ยนบูชเปลี่ยนลูกปืนเปลี่ยนซีลเปลี่ยนได้หมดอะไรเยอะแยะ
ของ
ไม่ต้องสร้างขึ้นมาใหม่ สร้างขึ้นมาใหม่บางเจ้าเขาก็สร้างขึ้นมาใหม่
ไม่มีอะไรรองรับแต่ของเรามีอะไรรองรับ
อะไรนะ ไอ้ที่สร้างขึ้นมานั่นน่ะถ้ามันสึกก็เกียร์ออกเปลี่ยนบูชเปลี่ยนอะไรใหม่
เคลียร์ออกทำใหม่หมดเลยแต่อันนี้เรามีอะไร
ทำมาอีก อันนี้แน่นอนนี่เรามี
นะครับ
คานอยู่เหมือนเดิมเราเปลี่ยนบูชเปลี่ยนซีลเปลี่ยนลูกปืนได้
อะไรสั่ง มาจากญี่ปุ่นนะครับอะไร อันนี้ก็กำลังจะขึ้นพวงมาลัย power
กำลังขึ้นพวงมาลัย เนี่ย คัสซีนี่ยาวเราทำยาวเพราะอะไรถึงทำยาว เหมือนกับเราพายเรือถ้าพายเรือยาวมันก็จะไปได้ดีใช่ไหม
ครับ
แต่ถ้าไปนั่งกระมังพายอ่ะเห็นไหม
<laughs> เออ
อย่างนั้นแหละ
เออ
แรงมันจะดีกว่ากันรถ
ครับ
อันนี้ความยาวทั้งจาก หางจุดหัวเนี่ย180 เซน
กำลัง อะไรอ่ะ
ถ้าสั้นไปแล้วก็ขางอ
สบายสบายขา
ถ้ายาวๆเนี่ยเรานั่งสบายๆเหยียบเบรกเหยียบคันเร่ง
รับ รับสรีระของเราได้เลย
นั่นแหละ นี่คันที่สามแล้ว
อันนี้คันที่สามแล้วนะครับนี่ครับคันที่สามนี่มาดูคันที่สอง
คันที่สองแบบ
อันนี้
แนวเขาเรียกอะไรอ่ะ แบบเหลี่ยมๆอ่ะเหลี่ยมๆโค้งๆเนี่ย
แบบสไตล์เรียบง่ายนะครับ นะ
เนี่ยน่าจะออกดุๆหน่อยเห็นไหม
น่าดูออกจะบุกเลยนะครับ
เนี่ยบุกแบบเขาเรียกรถมอเตอร์ไซค์รถอะไรนะรถ
ดู ดู เออ
ไอ้ที่มันไต่เขาปีนเขาลุยเขาอะไรรถวีทีอะไรนั่นน่ะ
ครับ
ขับที่เขาขับกัน
อันนี้ขึ้น คันแทขึ้นคันแทใหญ่ๆได้เลยนะครับนี่
แต่ อันนี้ยางใหญ่เลยเนี่ยทั้งหน้าทั้งหลังใหญ่เลย
โอ้ยสุดยอดเลยครับใครสนใจติดต่อได้นะครับวันนี้โอ้ย อันนี้มาดูเครื่อง11แรงนะครับ
เนี่ยเครื่อง11แรงหมดเลย
ของคูโบต้า ครับ ใครสนใจเอาเครื่องใหม่มาได้ก็ได้แต่ซื้อเครื่องใหม่มาเองนะครับ
ใช้เวลาทำก็ประมาณ 15 วัน
อืม อืม
15 วัน
อืม
ลูกค้าจะทำก็เอาโครง เอาเครื่อง
โครงเครื่องมา
โครงเครื่องมาแล้วก็ยาง4 เส้นมา
ครับ
นั่นแหละ
อุปกรณ์
อุปกรณ์อย่างอื่นที่นี่จัดเองจัดหาให้เอง รวมทั้งค่าแรงเลย
สุดยอด ครับสุดยอดครับราคา
ราคามาคุยกันได้
กันเองครับ คุยกันได้ครับราคา
ไม่แพง
รับ
ถูกที่สุดแล้วที่นี่
ตอนนี้
ถูกทุกเจ้าเลย
นี่ครับ มาดูคันเริ่มแรกนะครับนี่คันเริ่มแรก
นี่ดูเลยนี่อันนี้ดู
นี่เป็นคันของเจ้าของอู่เลยนะครับนี่คันนี้
อันนี้ทำยังไม่ได้นี่ขับได้แล้วแต่ยังไม่ได้ทำ ไอ้นี่กันบางโคลน
คันนี้ออกจะดุดิบๆนะครับ
เนี่ย ดิบๆเลยนี่
คันนี้ดิบๆนะเพราะว่าเป็นคันของเจ้าของอู่เองทำเมื่อไหร่ก็ได้แต่อันนี้เป็นคันของลูกค้าครับต้องเล็งให้เขา ยังนี้ยังมารอคิวอีกอยู่นะครับ ยังรอคิวต่ออีก จาก3คันนี้เป็นอีก2คันใช่ไหมครับช่าง
อีก2 คัน
โอ้โห
จองไปแล้ว
วันนี้ งานมาแบบปังๆเลยนะครับ
งานมาแบบโอ้เราไม่ไปไหนไม่ได้เลย
<laughs> นี่นะครับทางช่องทาง ของพี่เขานะครับคนเปิดโลกนะครับ ใครสนใจก็แอด เข้าไปดูทาง YouTube ทาง Facebook เลยนะครับ เอาละครับใครสนใจก็ทักมานะครับทางเพจคนเปิดโลกนะครับ มาสอบถามราคาได้ตอนนี้ผม หนุ่มอีสานบ้านโนนแคนก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับและสวัสดีครับ